หนาวกันไหมครับ Test test 1 2 1 2
5 4 3 2 1ค่ะ ล่าสุดวันนี้กองทัพพีคมาร่วมงานด้วยเป็นไงบ้าง
ครับผม
ด้านใน
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์การมาดื่มกาแฟเนาะแล้วก็เป็นงานที่ชื่อว่า NespressoMeMoments นะครับผม Exhibition ก็เหมือนเอาจริงๆอ่ะเหมือนเรา ช่วงเนี้ยเรามีคอนเซ็ปต์ที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเราทำงานกันแบบเร่งรีบเนาะ
อืม
วันเนี้ยก็เหมือนเป็นการมาโชว์งาน art ในตัวด้วย แล้วก็มีคอนเซ็ปต์ที่ว่า Coffee is an art ก็คือ กาแฟก็คืองาน art
อืม
ชิ้นหนึ่งด้วยเหมือนกัน
เรียกว่าข้างในมีมุมถ่ายรูปเยอะขนาดไหนครับ
เยอะมากครับเยอะมากอ่ะจริงๆถ้าใครที่คุมโทน IG หรือว่าคุมโทนโซเชียลมีเดียก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้เลย แล้วก็เอาตามที่ทุกคนต้องการได้เลยเพราะว่าทุกที่สวยหมดเลย
เขามีไอคอนของเขาด้วยน้องอะไรนะชาลอต
ใช่น้องชาลอตครับน้องชาลอตจริงๆวันนี้น้องเปลี่ยนชุดนะครับจริงๆน้องเป็นชุดสีฟ้าปกติ แต่ว่าวันนี้น้องเปลี่ยนมาเป็นชุดสีน้ำตาลซึ่งแบบเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ด้วยอะไร
สุดท้ายให้ฝาก
ครับยังไงก็ขอฝากงานนี้ด้วยนะครับผม NespressoMeMoments นะครับ Exhibition นะครับก็งานจะจัดนะครับผมวันที่3ถึง21 สิงหาคมนี้ที่ M Sphere นะครับผมใครที่ว่าง หรือว่าอยากจะมีเวลาว่างกับครอบครัว หรือว่าก็สามารถพาทุกคนมาได้ที่ M Sphere นะครับผม
ล่าสุดเป็นไงฮะ
ครับ
คอนเสิร์ตกับแฟนๆ250เนี่ย
อุ้ยใช้คำว่าคอนเสิร์ตได้ไหมเป็น เรียกว่า showcase แล้วกัน
โชว์เคส
ชื่อว่า Jump Start ครับเพราะว่าคอนเซปต์ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนแบบเป็น chapter ใหม่ของในชีวิตพีคด้วย
อืมเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ครับ โหอบอุ่นมากครับอบอุ่นมากแล้วเป็นงานที่ คือเป็นความทรงจำของพีคงานหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็น showcase ครั้งแรกในชีวิตของพีคด้วย แล้วก็เป็น showcase ที่พีครอคอยมานานมากตั้งแต่เด็กเลย
อืม
ภาพที่พีคเคยเห็นตั้งแต่เด็กว่าพีคอยากจะทำมันให้สำเร็จอะ
อืม
วัน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันก็ได้เป็นภาพที่พีคอยากจะเห็นตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วมันก็สำเร็จแล้วครับ
ตอนได้เห็นภาพนั้นน้ำตารื่นหรือปลื้มปิติ ตื้นตันใจยังไงบ้าง
โอ้ มันคือความฝันของเด็กคนหนึ่งอะเนาะตอนพีคอายุตั้งแต่7 ขวบอะครับแล้วพอมาถึงตอนเนี้ยพีค โตมาขนาดนี้แล้วก็รู้สึก ดีใจครับดีใจแล้วก็ เอาจริงๆทุกคนก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคแฟนๆก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคก็ขอบคุณก็มีเสียน้ำตาเพราะว่ามันซาบซึ้งแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากสำหรับพีคด้วย
มันอบอุ่นนะตอนได้เห็นบรรยากาศกับแฟนๆอะไร
ใช่อบอุ่นครับแล้วก็ทุกคนอ่ะไม่ว่าจะคือพีคไปเช้ามากใช่ไหมทุกคนก็ยังมารอพีคตั้งแต่เช้าเพราะว่างานเริ่มตอนเย็น มันประทับใจมากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆทุกคนมาก
แปลว่าครั้งแรกมันต้องกดดันเตรียมตัวหนัก
ๆเตรียมตัวหนักครับเตรียมตัวหนักมากแล้วก็รอมา5 ปีเนาะ
อืม
แล้วมันถึงมาถึงวันนี้ได้อะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆจริง
อืมแต่คนแฟนคลับก็คือโชคดีนะ250คนกดทัน10 วิเอง
ๆโอ้ย ทุกคนเก่งมากครับคือเอาจริงๆอะสำหรับตัวพีคเองไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะขายหมดภายในแบบ10 วิอะไรประมาณนี้คือเอาจริงๆแค่บัตรขายหมดอะหรือขายได้อะพี่ก็ดีใจแล้วแต่อันนี้คือแบบมันเกินคาดสำหรับพีคมากๆครับ
ครั้งหน้าจะมีอีกไหม
ข้างหน้าจะมีอีกครับแต่ว่าพี่ก็อยากจะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปเรื่อยๆก็หาครีเอทีฟอะไรใหม่ๆ showcase ใหม่ๆให้ทุกคนไม่เบื่อกันเนาะ
อือหือ
ก็อันนี้เป็น showcase ครั้งแรกก็จะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่แน่นอนครับ
เริ่มวางแผนไหมเพราะแฟนคลับต้องเรียกร้องแน่นอนเพราะมันมีบางส่วนที่ไม่ทันอะไร
โอ้เอาตอนนี้พี่ขอพักร่างก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีครับเพราะว่าทีมงานทุกคนก็อดหลับอดนอนกันมาเยอะเหมือนกันทั้งตัวพี่เองด้วยทั้งครอบครัวพี่เองด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนที่อยู่
อ่าฮะ
support เนี่ยก็ไม่ได้หลับได้นอนกันก็ให้ทุกคนได้พักผ่อนกันอย่างสบายใจกันก่อน
แต่ปลายปีนี้ไงเป็นแบบของขวัญข้ามรอปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เอาจริงๆอ่ะ อาจจะมีเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำ
อ๋อ
ครับเพราะว่าพีก็ตั้งคือพีได้ spoil เพลงที่พีจะปล่อย ใน showcase นั้นแล้วแหละ
อืม
แล้วอยากจะปล่อยภายใน quarter ที่4ของปีนี้เนี่ย quarter ที่4ของปีนี้ให้ได้ครับ
แต่ที่ผ่านมาก็มีเพลงอะไรไว้ไหมหรือว่า
เออ จริงๆมีครับมีครับจริงๆพี่มีจริงๆเพลง VIP ที่ปล่อยมาเป็นเพลงเมื่อ5 ปีที่แล้ว แล้วจริงๆอ่ะมี5 ปีที่ผ่านมามีเพลงสต็อกเก็บไว้เยอะมากๆซึ่งยังไม่มีโอกาสได้ปล่อย เพราะฉะนั้นก็อยากจะทำ comeback ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำรอคอยขึ้นมาครับ
อืม
ครับ
ที่เราบอกว่าเราจะพักร่างอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรแบบว่าอยากนอนไปเที่ยวเอานอนอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับ นอนครับ นอนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้คือเอาจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผม <laughs> พี่ขอนอนก่อน
อืม
เพราะว่าร่างที่ผ่านมาก็ใช้ร่างหนักมากเหมือนกันทั้งถ่ายละครด้วยแล้วก็ทั้งเตรียม showcase นี้เองด้วยครับผม
แต่คิวหลังจากนี้ว่างยังว่างอยู่ใช่ไหม
หลังจากนี้อะครับหลังจากนี้พี่ก็บอกว่าพี่โฟกัสงานเพลงอย่างเดียวเลยก่อน
ยังมีแค่
แล้วก็ถ้ามีโปรโมทถ้าละครมาช่วงไหนเดี๋ยวทางช่องสามก็น่าจะแจ้งอยู่แล้วแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ขอโฟกัสงานเพลงให้เต็มที่เท่าที่พี่จะทำได้ครับผม
งานเพลงยังลงมือทำเอง
ใช่ครับใช่ครับก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าพี่ก็ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเนาะมันก็กว่าจะ process กว่าจะมาเป็น process สุดท้ายได้อะก็ต้องใช้เวลาเตรียมตัวเยอะพอสมควร ครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับไม่ว่าจะเป็นงานผลงานละครหรือว่าผลงานแบบเพลงอะไรก็ตามยังไงก็ฝากด้วยครับ
อย่างกระแสละคร
ครับผม
จบไปแล้วแต่ว่ากระแสความจิ้นความอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ โอ้ยก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ถึงละครจะจบไปแล้วก็ยังทุกคนยังจำอักษิระกับอุดมสอนได้เนาะแล้วก็ยังเรียกคุณเพชรกับคุณฟ้ากันอยู่ก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ยังไม่จบนะครับยังไม่ได้คืนตัวละครสู่นิยายเพราะว่าเรายังมีพรชีวันที่กำลัง on air อยู่ยังไงก็ฝากพรชีวันด้วยนะตอนนี้ครับผม
อย่าง showcase ที่ผ่านมาเขาได้ไปให้กำลังใจ
ไปให้กำลังใจครับทั้ง ใครที่ได้เห็นก็จะมีพี่เซนเนาะ พี่คือสามคนพี่ก็จะเรียกว่าแก๊งวุ่นวายเพราะว่า รวมตัวกันทีไรชอบไปป่วนคนอื่นอะไรเงี้ยฮะก็อาหารที่อยู่ในกองก็จะหมดเพราะว่าพวกเราสามคนอะไรเงี้ยครับก็มีพี่เซนเป็น Special MC ซึ่งไม่ได้บอกใครมาก่อนแล้วก็มีทั้งมิ้นท์แล้วก็ครอบครัวไปให้กำลังใจแล้วก็ครอบครัวของพีคเองด้วยเหมือนกัน
แต่มิ้นไปเขาก็แบบเออจิ้นและดีใจกับการที่แบบไปร่วมงานด้วยวันนั้น
ครับก็ดีใจครับก็เหมือนแบบเราอยู่ด้วยกันมานานเนาะเราทำงานด้วยกันมานานแล้วก็ คือก็เป็นกำลังใจในส่วนหนึ่งในงานวันนั้นด้วยเหมือนกันครับ
อันนี้เราได้ชวนเขาไป
อะไรนะ
เราได้ชวนเขา
ได้ชวนเขาไปหรือว่า
ล่วงหน้าหรือ
เออชวนครับชวนไปแล้วก็คือด้วยความที่บัตรอะขายหมดเร็วมาก แล้วจริงๆอ่ะพี่เตรียมที่นั่งไว้ให้หลายท่านมากก็ไม่มีบางทีอ่ะ ผู้ใหญ่บางท่านที่ไม่มีโอกาสได้เชิญหรือว่าได้มาอาจจะต้องขอโทษด้วยแต่ว่างานหน้ามีแน่นอนแต่ว่าคือที่นั่งเต็มจริงๆ ก็พยายาม เชิญทุกคนให้ได้มากที่สุดแล้วใครสะดวกก็สามารถมาได้อะไรเงี้ยครับก็วันนั้นก็ได้เชิญมิ้นไปด้วย กับพี่เซนต์แล้วก็ครอบครัวด้วยเหมือนกันครับ
อ่ะอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ของเรากับน้องมิ้นหลายๆคนก็แบบจับตามองว่าแบบเอ๊ะมันดูแบบ
ครับ ครับ
สนิทสนมดูหวาน
อ๋อ
หวานนอกหวานในจอมานอกจออะไร
มันมากกว่าเพื่อนไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อเราก็สนิทกันครับเราสนิทกันจริงๆแล้วก็ เลยคือเรามีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันเนาะแล้วก็อย่างที่เราแบบทำกันบ่อยๆคือแบบทำบุญเนาะไปทำบุญเพราะรู้สึกว่าการได้ทำบุญมันเป็นอะไรที่เราสบายใจด้วย
รู้สึกยังไงที่คุณเชียร์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงขอบคุณครับขอบคุณเพราะก็ถือว่าคนก็ให้ความรักกับอ่ะทั้งอาศิระแล้วก็ดุจอัปสรด้วยแล้วเขาก็เลยให้ความรักกับทั้งพีคทั้งมิ้นเองด้วยยังไงก็เหมือนแบบ มันคือกำลังใจอย่างหนึ่งในสำหรับคนที่เราทำงานเนาะแบบมันคือแรงบันดาลใจแล้วก็การที่เราได้รับความรักจากทุกคนมันก็เป็นพลังให้พวกเราด้วยครับผม
นอกจอเราคือเพื่อนพี่น้องกัน
ก็เราเป็นเพื่อนสนิทกันครับเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ว่าจะเป็นทั้งพีคพี่เซนแล้วก็ทั้งมิ้นเองด้วย
อย่างคนรอบข้างของเราเองก็ค่อนข้างแซวคู่เราเยอะเหมือนกัน
โอ้ไม่เหลือเลยครับ
เออมันเลยยิ่งทำให้คนคิดว่าเอ๊ะหรือว่า
มันเหมือน
<laughs>
ยังไง
เพื่อนๆเราแซวหรือเปล่า
อ่า ก็ที่แซวๆก็มีแซวกันเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราถามว่าถ้าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขแหละ ก็เหมือนเป็นการให้ความมอบความสุขให้กับทุกคนถ้าทุกคนได้ให้เห็นคลิปเราคือไม่ได้อยากรู้สึกกดดันหรือว่าอะไรไม่ได้อยากรู้สึกเปลี่ยนเพราะว่าคือเราเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็การที่เราทุกคนได้เห็นเราแล้วเขามีความสุขทางเราเองก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าเราไม่ได้ห้ามเพื่อนใช่ไหมแบบว่าเอ้ยอย่าหลุดโป๊ะหรืออะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย
คือก็บางทีก็พูดแบบไม่ต้องพูดบ้างก็ดี <laughs> อะไรแบบเนี้ยแบบ
หมายถึงเพศหรือหมายถึงใคร
ทั้งคู่แหละครับทุกคนเลยอะไรไมกี้อะไรเงี้ยไมกี้กับเทศเนี่ยครับ
สองคนนี้คือมีพิรุธ
แต่
เขาเลิกลักสุดเลยนะสองคนเนี้ย
สุดละ เออเลิกรักสุด
เขาคือเขาด้วยความที่สนิทกับพี่แหละคือเราเป็นแบบว่าเอาจริงๆแบบแก๊งอินเตอร์กันเราพูดภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยครับน้องๆก็น่ารักครับน้องๆก็น่ารักแล้วก็มียุมหัวเตะเตะเลี้ยงกันด้วยลำแข้งบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ครับ เอาไม่มีอะไรครับ
แต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมคะเวลาคนอาจจะต้องจับตามองเรามาก เวลาที่เราแบบอยู่กับน้องมิ้นอะไร
เอาพูดตรงๆเขินนะครับเขินก็คือในทั้งตัวแฟนคลับเองด้วยอะไรเงี้ยครับเราพีชจะเปลี่ยนชื่อด้อมแล้วเป็นด้อมเฮ้ยอย่างเงี้ยเพราะทุกครั้งที่แบบเราอยู่ด้วยกันบางทีเขาจะชอบเฮ้ย อย่างเงี้ยซึ่งบางทีพี่จะอาจจะเปลี่ยนด้อมแล้วไม่ใช่ชื่อโอเชียนหรือว่าอะไรละชื่อด้อมเฮ้ย ครับผม แต่
มันจะมีโอกาสสนิทกันมากกว่าเพื่อนไหมคะ
ครับ โอ้โห
การพัฒนาค่ะ
ก็ เอาจริงๆทุกคนบอกหมดแหละว่าเป็นเรื่องของอนาคตเนาะพี่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันแต่ว่านะตอนนี้แบบสบายใจแล้วนะตอนนี้มันดีแบบนี้อยู่แล้วก็ให้มันเป็นเรื่องสบายใจต่อตัวเองครับ
ขออนุญาตถามคอนเสิร์ตนิดนึง
ครับ ได้เลยครับ
ที่ซ้อมอ่านถึงว่าคอนเสิร์ตดวงใจเทวพรหม
ดวงใจเทวพรหมเนาะครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างซ้อมถึงไหนแล้ว
ก็คอนเสิร์ตตอนนี้ก็ชื่อว่าเทวพรหม fan con after party เนาะอาจจะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อ fan con เพราะว่าคือการเป็น fan meet แล้วก็คอนเสิร์ตในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะแบ่งแยก part ครับสำหรับพีก็ มีโจทย์ของตัวพี่เองอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแล้วก็มีโจทย์สำหรับเพลงหลายๆเพลงแน่นอน spoil อะไรมากไม่ได้เดี๋ยวโดนตืบ <laughs> ครับผม
บอกว่า spoil หมดแล้วนะ
เอา spoil กันหมดแล้วเหรอฮะ spoil อะไรว่าอะไรบ้าง ไม่บอกด้วย พี่ก็จะบอกว่าทุกคนมีเต้นครับแล้วทุกคนมีร้องเพลง และ
อันนี้รู้แล้วอันนี้
มีเสียงเพลงพี่ spoil ได้แค่นี้เพราะไม่รู้ spoil ได้มากขนาดไหน
มีสลับลงสลับคู่กันไหมอะไรอย่างนี้
สลับคนสลับคู่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็มีโชว์ใน part ของที่ทุกคนจะได้อยากจะได้เห็นกันแน่นอนครับทุกคนอยากเห็นอะไรจะได้คือในละครทุกคนได้เห็นเราในฐานะตัวแสดงแล้วเนาะในฐานะตัวละครแต่ว่ามาในวันเนี้ยจะเป็นตัวเราที่สมมติเป็นพีคพีคก็เป็นพีคในบนเวทีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ยังไงก็ฝากด้วยครับได้เห็นเอาจริงๆพีคขอพูดในโชว์ของพีคแล้วกันเพราะไม่รู้ว่าสามารถพูดใน part ของคนอื่นได้มากขนาดไหนสำหรับพีคเองก็ มีอะไรมา spoil ให้ทุกคนแล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะเต้นคือทุกคนได้เห็นพีคเต้นแน่นอนครับ
อย่างคู่เราอ่ะคู่อย่างคู่ไมกี้เขาเรียกคู่หยุ่มหัวคู่เราคู่อะไร
ยุมหัวเหมือนกันครับ
เหรอ
แต่ยุมหัวแบบโตอายุเยอะกว่า
อ๋อ
ใช่
เขาแง่แม่งอนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ ไม่รู้สิก็อาจจะประมาณนั้นอะไรเงี้ยครับก็ติดตามกันแล้วกันครับแต่ว่าตอนนี้บัตรก็โซเอาแล้วเนาะก็ใครที่พลาดโอกาสไม่เป็นไรนะครับก็คือยังมีบัตรที่ยังเป็น live stream หรือว่าดูย้อนหลังได้อีกยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ใน CS3 CS3 Thailand หรือว่า3 Plus นะครับสามารถดูได้เลยครับ
ตอนนี้ก็คือยังไม่พักเนาะพักหลังจากคอนเสิร์ตนี้ก่อนแล้วค่อยพัก
นั่นแหละครับพี่เลยบอกว่าพี่ขอพักร่างสักอาทิตย์หนึ่งก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวลุยคอนเสิร์ตของช่องก่อนแล้วก็
ค่ะ
ค่อยลุยของตัวเองต่อ <laughs> อะไรแบบนั้นแต่ว่า
สรุปไม่ได้พักนะ
ก็น่าจะหาเวลานอนในรถอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีเวลาก็อยากจะพักผ่อนสักนิดนึงครับแต่ว่าก็ถือว่าวันเนี้ยถ้าใครอยากพักผ่อนก็มาร่วมงาน Espresso ได้เลยครับ
นี่ขายของไป
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.